สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าตึก Bukit Timah shopping Centre นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินดูข้างในนะครับ พาทัวร์ดูข้างในว่าตึกนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับไฮไลท์ของตึกนี้นะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปนะครับ ก็จะ เต็มไปด้วยบริษัทที่ เป็นเอเจนต์จัดหางาน เกี่ยวกับแม่บ้านนะครับ ซึ่ง แม่บ้านก็มาจากหลายประเทศด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งอินโดนีเซียพม่าแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งภายในก็จะมีบริษัทที่ เป็น จัดหางานให้กับแม่บ้านค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จัดหางานจัดหาแม่บ้านให้กับชาวสิงคโปร์นะครับ ก็คือ จัดหาคนงานช่วยทำงานบ้านนะครับ เลี้ยงเด็ก ดูแลเด็กดูแลสัตว์ เลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่า เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบริษัทค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็ Bright Maid นะครับ อันนี้ก็ Employment Agency อันนี้ก็เป็น เอช อาร์ Consultant Consultancy นะครับ อันนี้ก็ Red Dot Employment Service อันนี้ก็ Domestic Helper นะครับ ก็จะเห็นว่า ในที่นี้นะครับ ในตึกนี้นะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น อันนู้นก็ Great Employment Agency นะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือ จะเป็นตึก ที่ เป็นเอเจนต์เกี่ยวกับแม่บ้านนะครับ อันนี้ก็ Manpower Resort นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็ หลายๆบริษัทก็ปิดนะครับ อันนี้ก็ น่าจะอ่านว่า Magnum Maid Agency นะครับ อันนี้ก็ Your Maid อันนี้ Humanity นะครับ นู้นนะครับที่เห็นไกลๆนะครับ ก็เป็นแม่บ้านที่รอ รองานอยู่นะครับ ส่วนบริษัทนี้ชื่อเก๋เลยนะครับ ก็คือ Iron Maid นะครับ สำหรับภาพรวมของที่นี่นะครับ ก็คือ ชั้นสี่ชั้น แรกชั้นใต้ดินก็เป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็ชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงชั้นสี่ชั้นห้าก็จะเป็น ออฟฟิศ ที่เห็นนะครับ ก็คือออฟฟิศทำธุรกิจ นะครับ ส่วน ด้านบนขึ้นไปนะครับ ชั้นบนขึ้นไปก็จะเป็น resident area เป็นที่พักอาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมโดยทั่วๆไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีร้านพระเครื่องร้าน อ ของเด็กเล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ รถยนต์บังคับนะครับ รถยนต์ที่ใช้รีโมทคอนโทรล บังคับนะครับ ก็จะเป็นร้านใหญ่เลย แล้วก็ราคา ของรถ แต่ละรุ่นนะครับ ค่อนข้างจะแพงพอสมควร ราคาสูงพอสมควร อันนี้ให้ดูตัวอย่าง คันนี้ก็สามร้อยกว่าเหรียญนะครับ ก็ แปดพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็แปดร้อยเหรียญ ก็สองหมื่นกว่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นโมเดล รถเล็กนะครับ ก็เห็นว่า น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ โอเคครับสำหรับภาพรวมนะครับ ก็ โดยทั่วๆไปก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ พอสังเขป สำหรับใครที่ มีญาติพี่น้องอยากจะมาทำงานเป็นเมดเป็นแม่บ้านที่สิงคโปร์นะครับ ก็ มุ่งตรงมาที่ตึกนี้ได้นะครับ ก็จะมีบริษัทจัดหางานเกี่ยวกับแม่บ้านเยอะมากนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ